วันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายสำราญสมณะ และนางสาวนันทิกาฟองจันทร์ รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลร้องวัวแดง สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลร้องวัวแดง พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลร้องวัวแดงได้เข้าร่วมรับมอบเช็คตามโครงการปรับสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัย ให้แก่คนพิการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน เก้า รายเป็นยอดเงินจำนวน สองแสนเก้าหมื่นห้าพันแปดร้อยเก้าสิบหก บาท สิบสอง สตางค์ ณ ศูนย์บริการผู้พิการจังหวัดเชียงใหม่ สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อดำเนินการพิจารณาให้ความช่วยเหลือในการปรับสภาพแวดล้อมและสิ่งอำนวยความสะดวกให้แก่คนพิการและผู้สูงอายุให้มีความเหมาะสม และปลอดภัย ลดความอันตรายที่จะเกิดขึ้นป้องกันความพิการซ้ำซ้อน การดำเนินงานขององค์การบริหารส่วนตำบลร้องวัวแดงมุ่งหวังที่จะช่วยเหลือผู้ที่มีความเดือดร้อนด้านที่อยู่อาศัยให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีที่พักอาศัยที่มั่นคง และปลอดภัย ได้รับบริการขั้นพื้นฐานและสิ่งอำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวัน